เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกช่วยเหลือคนพิการ อุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการ จัดทำโดย นางสาววาสนา ทิพย์พรหมราช นางสาวอุทุมพร แน่นอุดร และนางสาวอลิสา สุบงกช
Assistive Technology หมายถึง เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก เป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการพัฒนาขึ้น หรือดัดแปลงจากที่มีอยู่เดิม นำมาผลิตเป็นอุปกรณ์ หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อนำมาใช้ในการเพิ่มขีดความสามารถของผู้พิการ ให้สามารถทำงานหรือกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ แบบพึ่งพิงตัวเองหรือพึ่งพิงผู้อื่นน้อยที่สุด และมีส่วนร่วมในสังคมได้อย่างเต็มที่ ทั้งนี้ครอบคลุมไปถึงการให้บริการการประยุกต์การนำไปปฏิบัติ เพื่อลดอุปสรรคในการทำกิจกรรมของผู้พิการ การสื่อสารเสริมและทางเลือกอื่น อุปกรณ์ต่างๆ ทั้งที่เป็นระบบที่ใช้และไม่ใช้อิเล็กทรอนิกส์ ที่จัดทำขึ้นหรือพัฒนาขึ้นมาเพื่อนำมาใช้สำหรับเสริม หรือทดแทนการติดต่อสื่อสารด้วยการพูด ทั้งในด้านการแสดงออก และการรับข้อมูลสำหรับบุคคลต่างๆ ที่มีความบกพร่องในการสื่อสาร อุปกรณ์ช่วยการอ่าน เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการอ่าน ให้แก่นักเรียนที่มีความยากลำบากในการอ่าน ที่มีทักษะพื้นฐานการอ่านคำและประโยคที่ไม่ดี มีปัญหาในการรับรู้ข้อมูล สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ที่ผ่านการมองเห็น อาจทำให้มีความยากลำบากในการสะกดคำ การตัดคำ หรือบางคนอาจเห็นตัวหนังสือหัว กายอุปกรณ์เทียมและกายอุปกรณ์เสริม เป็นการแทนที่การทำหน้าที่ หรือการเสริมส่วนที่ขาดหายไป หรือเสริมการทำงานที่ผิดปกติของส่วนต่างๆ ของร่างกายด้วยการใช้อุปกรณ์เทียมต่างๆ เช่น แขนขาเทียม หรือกายอุปกรณ์เสริมอื่น เช่น อุปกรณ์ประคองเท้า ข้อเท้า อุปกรณ์ประคองแขน นอกจากนี้ยังมีกายอุปกรณ์เทียม ที่ช่วยผู้มีความบกพร่องมีข้อจำกัดทางการรับรู้ ซึ่งรวมถึงเทปที่ใช้ในการรับฟังหรือเพจเจอร์ อุปกรณ์สำหรับช่วยผู้ที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น อุปกรณ์ที่ช่วยให้ผู้ที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น สามารถเห็นภาพต่างๆได้ดีขึ้น สามารถรับรู้ข้อมูลต่างๆแทนการเห็น ได้แก่ อุปกรณ์ช่วยในการขยาย แว่นขยาย กล้องส่องทางไกล อุปกรณ์ที่แสดงผลเป็นอักษรเบรลล์ หรือเสียง หรือตัวอักษรขนาดใหญ่ เครื่องโทรทัศน์วงจรปิดสำหรับการขยายตัวอักษร เป็นต้น